เห็นลูกยิ้มอย่างเงี้ย ดีใจมากเลย เฮ้ยระวังลูก <laughs> ระวังโดนเหยียบนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เซระวังพี่เซมาทับนะ เพราะพี่ทับแล้วแบนแน่ๆเลย อ้าวดูพี่คนนี้ดิอลัน อ่ะ โอ้โหแข็งแรงมาก ปาเข้ากำแพงลูกปาเข้ากำแพงอ่ะให้พี่ให้พี่ให้พี่ เฮ้ย ได้อีกไหมครับได้อีกไหมครับ นี้วันหยุดเด็กเยอะมากค่ะ คนเยอะมาก คนเต็มพื้นที่เลย แอบแอบคุณลง ลงมาลูก หลบลูกหลบเออชนกันนะลูก เดี๋ยวจะไปกินยาโยอีค่ะที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า ไปตามหาอลันกัน ตามหาอลันเร็ว อ้าวอลันอยู่นี่ <laughs> อลันงงอลันงงเขาตามหาอลันอยู่ไง เออ ตามหาอลันว้ายลุงแพ้ ลุงแพ้ ลุงแพ้ ฮะ วิ่งไปหาพิกกี้ เจลินไปห้องน้ำ ขึ้นสไลเดอร์นี้แม่ดูหน่อยยีราฟอะไป <laughs> โอ้ <laughs> อลันลงมาลูก Safe zone เป็น safe zone ด้วยนะ ฮะเป็น safe zone
ข้าจับได้แล้ว
ไม่ใช่
อลันเป็นลุงหมี
ไม่ใช่ ก็ตรงนี้มันเป็น safe zone
โอ้เป็น safe zone เจมาแล้ว
จะกระโดดใส่แล้วนะ ไม่ใช่ ก็นี่มัน safe
safe zone safe zone ครับ
หนูอยากให้แม่เล่นด้วย
<laughs>
หนูขอแปะแม่ได้ไหม
ถ่ายคี <laughs>
แต่แม่มันก็
แต่แม่โอ้ฮะฮะ
แม่เป็น
ฮะแต่แม่เป็นเหรอ แม่เป็นแล้วแม่ตามติตี โอ้ยปีนไม่ไหว อาตามติตีดีกว่า ตามติตี แปะ แปะแล้วโอ้ย โอ้ อ้าว เอาเอาเดี๋ยวหัวชนกันโดนเปล่า โดนไหมลูก
เพื่อนหนูหายไปไหนหมด
ระวังเดี๋ยวหน้าฟาดสไลเดอร์ โอ้โหเล่นกันแบบ ฮะมาม่าเป็น มาม่าเป็น ตามตีตีดีกว่า โอ้ยจับคนนี้เหนื่อยไปไปจับคนอื่นดีกว่าจับอารันดีกว่าอารินดีกว่าว้าย โอ้ยช่วยด้วย <laughs> จับลุงดีกว่า จับคุณลุงไว้ แปะคุณลุงเป็น กดใหม่ ยังไม่ผมหล่น ไม่เป็นไรปล่อยผมสวยเซ็กซี่ไปก่อนลูก อ่ะ <laughs> ลื่นลื่น One two three น่ารักยิ้มหล่อๆ
แต่เดียว หัวใจ
One two three อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มตุ๊กตากัน โอเคไหม แต่เราหนูชอบตัวไหน หนูบอกก่อน เอาชอบตัวสีเขียว
แล้วถ้าได้ตัวอื่นอ่ะ
อ่าไม่เป็นอะไรหนูเข้าใจ โอเค
อ้าวเดี๋ยวเจ๊จะสวดภาวนา
ก็เข้าใจเพราะว่ามันเป็นสุ่มโอ้ยเจ้ภาวนาอยู่เลยอ่ะ เออ แต่ว่าเจ้ไม่ต้องอธิษฐานมากลูก เพราะว่าเวลาที่เราได้มันก็คือจะเป็นอยู่อันที่อยู่ข้างใต้อ่ะ เรามองไม่เห็นหรอก ใส่เลยลูก ไหนอารันแม่ดูซิ โอเคหนึ่งร้อยนะ
แล้วเจ๊ก็ไม่ค่อยดวงดี
มันก็จะดูดเงินเข้าไปค่ะ อ้าว
อ้าว
มันยับ มันยับ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ หมุน ใครหมุน หมุนเลย นั่นไงมันขยับแล้วเห็นไหม มันขยับแล้ว อุ้ยออกมาแล้วอ่ะ สีอะไร อุ้ยสีชมพู
อุ้ยหนูชอบ
ฮะชอบ
มันสวยหนูชอบสีชมพูมันเหมือนฟ้าใส
เออเหมือนของเพื่อนน่ะเหรอ เออน่ารักอ่ะ โอเค
เจ๊เปิดยังไงอ่ะหนูจะเอาไปขาย
ดีแล้วที่ชอบป่ะ โอ้ที่โรงเรียนน่ะก็มี kids shopping ไง เอาไปโรงเรียนขายหมดเลยติดใจขายเลย
เดี๋ยวขายให้เจ๊เอาไปขายให้ขายให้เจ๊นะ
ป่ะเรากลับบ้านกัน ขายผู้หญิง
ขาย ขายให้เจ๊ได้ไหม
อ๋อ บอกว่ากราบพระจะได้ฉลาด
กราบพระไม่ใช่ฉลาด อ้าวกับพระก็
ดีดีแล้ว
ก็กราบพระเป็นเทพเจ้า
ถูกแล้ว เออ
ก็กราบพระมันเป็นเทพเจ้า
เอาจริงเอาจริงหนูสวดน่าจะได้ตัวที่ตัวเองอยากได้มากกว่านั้นเนี่ย
อืม
เหมือนเจเลย
คนที่อยากได้อ่ะต้อง